นี้เราจะพามาดูการทำงานของ คูโบต้า KX033 เมื่อเช้าก็เอาตอเบลเลอร์นี่ออกไปแล้ว ตอมะค่าแต้นะครับ ที่มันอยู่ในคันนา ตรง ออกไปแล้ว เดี๋ยวทีนี้เราจะทำถนนนะครับทำถนนแล้วก็วางท่อตรงเนี้ย เข้ามาที่สร้างบ้านเนาะ ที่สร้างบ้านนะครับเนื้อที่ประมาณ1 ไร่ นะครับ ยังหมดไม่เสร็จผม ใช้คูโบต้าเล็ก KX033 มาทำงาน แต่งขอบบ่อ แต่งขอบ สถานที่ที่จะสร้างบ้านเนาะ ความคล่องตัวสูง เล็กๆนะครับ การทำงานมีประสิทธิภาพดีไม่เกะกะ เดินริมขอบบ่อสบายๆมาแต่งขอบบ่อครับ ตรงนี้ก็จะได้เอาดินมาใส่ ตรงนี้ เอาดินมาใส่สัก 2-3 ดัม แต่งขอบบ่อให้ดูสวยงามครับ ตบขอบบ่อให้สวย จะยกบ้านในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับผม การทำงานคล่องตัวดี ทำเป็นรายชั่วโมงนะครับผม เรียบ โดยไม่ต้องใช้รถเกรดเลยไม่ต้องใช้รถไถเลยนะครับ ต้องใช้รถไถปรับแต่ง เขาจะสร้างบ้านตรงที่สูงๆเนี่ย เล็กแต่ประสิทธิภาพดี คนขับมืออาชีพนะครับคนขับมืออาชีพ ขับคล่อง ก็จ้าง เขาเป็นรายวันครับ วันละ1,000 บาท นะครับผม ปกติเขาจะขับรถใหญ่ ปกติเขาจะขับแมคโครใหญ่ทีนี้ก็ พอดีเขา ช่วงเขา ว่างงานก็เรียกมา ประจำการรถเล็ก ครับ ฝีมือดีมากครับ คล่องตัวดี ช่ำชอง บ่อนี้ก็เขาขุดไว้ด้วยรถ <coughs> แมคโครใหญ่เนาะ ก็เอาดินขึ้นมาถมที่จะสร้างบ้านนี่แหละ ได้ 2 ปีนี้นะครับ 2 ปีนี้ น้ำขุ่นเนาะ เลี้ยงปลา ปลานิล ปลาดุกนะครับ ขอบบ่อก็ไม่ค่อยพังเท่าไหร่ เป็นดินลูกรัง เป็นดินลูกรังก็โอเคใช้ได้ แต่งขอบบ่อให้สวยงามครับ ปุ้งกี๋ 70 นะครับเนี่ย ที่ติดรถมามัน 60 แล้วก็ไปซื้อมาเพิ่ม เอาปุ้งกี๋ 70 มา เพื่อการขุดดิน มันจะได้เร็วขึ้นเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ถ่วงไอ้ความแรงของรถหรอกครับ รถยังใช้ได้ ใช้ได้สบายๆ คือไม่มีกระตุกไม่มีอะไรครับ ไม่มีฮัมไม่มีอะไรนะ ก็ยังทำงานคล่องอยู่เหมือนเดิม ถึงจะเป็นปุ้งกี๋ใหญ่เนาะ ก็ยังโอเค เป็นล้อเหล็กนะครับ เป็นล้อตะขาบล้อเหล็ก ล้อตะขาบล้อเหล็ก แต่งขอบบ่อให้เขาหน่อยนิดนึง เพื่อความสวยงาม ทำไว้ให้เขาเดินลงไปตักน้ำมั่ง แต่สงสัยเขาจะทำสะพานนู่น ทำสะพาน เป็นบ้านของคุณครูนะครับ คุณครูเขาจะมาสร้างบ้านอยู่นี่ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ขอบคุณที่รับชมการทำงานของแมคโครเล็ก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ